นี่คือซองจดหมายที่เราพับนะคะ ตรงนี้เป็นที่ใส่ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Baibuaza Channel เย้ วันนี้เราจะมาสอนทุกคนพับซองจดหมายแบบง่ายๆกัน ไปรับชมกันเลย ไป ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกด Like กดติดตามช่อง Baibuaza Channel ด้วยนะคะ ไปรับชมกันเลย อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะคะ คือกระดาษ A4 1 แผ่น กรรไกร แล้วก็เทปค่ะ อย่างแรกนะคะ เราต้อง ทำให้กระดาษ A4 ให้กลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อนค่ะ ก็คือต้องพับลงมาอย่างนี้ ปึ๊บ ให้พอดีนะคะ กรีดไปเลยค่ะ นี่ เราต้องทำให้มันตรงๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็พับลงมาอย่างนี้ ปึ๊บ พับ ให้พอดีนะคะ กรีดไป กรีด แล้วก็กางออกมาค่ะ ใช้ด้านหลัง เอากรรไกรตัด ปึ๊บ หรือว่าใครจะใช้คัตเตอร์ก็ได้นะคะ แต่หนูไม่ถนัดใช้คัตเตอร์ ปึ๊บ นี่ ได้แบบนี้ พอกางมามันก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไป พับตามรอยเดิมค่ะ อย่างนี้ค่ะ พับ ด้านบนลงมาด้านล่าง นี่ จะได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็พับด้านข้างค่ะ เข้ามาข้างใน นี่ ได้อย่างนี้ พับอีกด้านหนึ่งค่ะ ปึ๊บ เราจะได้ซองแบบนี้ใช่ไหมคะ เราจะเอาเทป ดึงมาหน่อย ประมาณนี้ เอามาติดด้านล่าง นี่ แปะไว้ตรงนี้ ปึ๊บ ติดตรงนี้ไปนะฮะ แล้วก็พับ ปึ๊บ บีบให้เขาค่ะ แล้วก็ตัด ฉับ ฉับ แล้วก็พับด้านตรงนี้ลงมา เสร็จแล้วค่ะ อุ๊ย นี่เสร็จแล้ว เราก็จะได้ซองจดหมายมาหนึ่งซอง ตรงนี้ ซอง นี่คือซองจดหมายที่เราพับนะคะ ตรงนี้เป็นที่ใส่ นี่ตรงนี้ ใส่ของได้ จะใส่จดหมายหาใครก็ได้นะคะ นี่ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆกับการพับซองจดหมายแบบง่ายๆของเรา ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย